มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่าลังมวล m อยู่หน้ารถ ซึ่งแล่นด้วยความเร่ง a จงหาว่าความเร่งจะต้องมีขนาดอย่างน้อยเท่าใดลังจึงจะติดอยู่หน้ารถและไม่เลื่อนลงมากำหนดให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานเป็นมิว ข้อนี้ครับขั้นแรกเนี่ยน้องก็อาจจะวาดรูปดูก่อน ก็มีรถครับ ซึ่งกำลังเคลื่อนที่อยู่ ด้วยความเร่ง A และก็มีลังครับ ลังเนี่ยก็ติดอยู่หน้ารถ ซึ่งปกติเนี่ยลังต้องเลื่อนลงมาใช่ป่ะแต่มันไม่เลื่อน เพราะว่ามันมีแรงเสียดทาน ต้านเอาไว้ โดยแรงเสียดทานเนี่ยครับมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากแรงที่รถเนี่ยมันชนกับลังใช่ป่ะพอรถมันชนกับลังเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีแรงกระทำต่อกันคือ N ใช่ป่ะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ยากอะไรครับ เราก็มาดูกันเลยถ้าเรามองที่ลังเนี่ยเป็นวัตถุที่สังเกตเนี่ยจะพบว่ามีแรงเพียง3แรงเท่านั้นใช่ไหมก็คือ F W แล้วก็ N เนี่ยกระทำต่อลังเรามาดูกันที่แกน x ครับ ซิกมา fx เท่ากับ max fx คืออะไรครับ fx คือแรง n เท่ากับ m m คือมวลของลังใช่ป่ะครับเพราะลังมวล m a n เนี่ยจึงเท่ากับ ma ใช่ป่ะมาดูต่อครับ ข้อเนี่ยความเร่งในแกน x เนี่ยมันไม่ใช่ศูนย์แต่ว่าความเร่งที่มันเป็นศูนย์เนี่ยคือความเร่งในแกน y คือ ay เป็นศูนย์เพราะวัตถุสมดุลใช่ป่ะวัตถุสมดุลคือ F คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลง หรือซิกมา F เท่ากับ0ก็คือ F เนี่ย friction เท่ากับน้ำหนักซึ่งน้ำหนักคืออะไรครับน้ำหนักคือ mg ต่อเลยครับ F คืออะไร F คือ mu n ใช่ป่ะแสดงว่า mu n เท่ากับ mg แต่ n คืออะไรครับเราแทนค่าเดี๋ยวอย่าพึ่งเราได้ค่านี้มาแล้ว mu n เท่ากับ mg แต่ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคือโจทย์ต้องการว่าความเร่งของรถเนี่ยเป็นเท่าไหร่ใช่ป่ะครับจงหาว่าความเร่งมีขนาดเท่าไหร่ แสดงว่าเราต้องเปลี่ยน n เนี่ยเป็นในรูปของ พจน์ที่มีความเร่งด้วย ก็คือ เราต้องแทน n เท่ากับ ma เนี่ย ไปในตัว n ตัวนี้ แสดงว่ามิวเนี่ย จะเท่ากับ ma เท่ากับ mg m ตัด m ครับ แสดงว่า a เนี่ยจะเท่ากับ g ส่วนด้วยมิวนั่นเอง ก็เป็นคำตอบ จะเห็นได้ว่าข้อเนี่ย มันจะมีแกนหนึ่งที่สมดุลใช่ป่ะครับ แต่อีกแกนหนึ่งเนี่ยไม่สมดุลคือมีความเร่งเนื่องจากว่าถูกรถชนตลอดเวลา ไอ้ตรงเนี้ย ก่อให้เกิดแรง เสียดทาน ทำให้ลังเนี่ยไม่ตกจากหน้ารถ แกน y เนี่ย แรงขึ้นเท่ากับแรงลง F จึงเท่ากับ W แต่แกน x เนี่ย ซิกมา F เท่ากับ ma n เนี่ยจึงเท่ากับ ma ใช่ป่ะครับ แต่ F เนี่ยเท่ากับ mu n W เนี่ยเท่ากับ mg แล้วก็ n ตัวเนี้ยไปแทนค่า เราก็ได้คำตอบมา นั่นเอง โอเคนะ ก็คือ a จะเท่ากับ g ส่วน mu เมตร per sec square เป็นคำตอบสุดท้าย เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปเลยครับ